สวัสดีครับอ่ะโอเคใครเข้ามาก็ทักทายกันก่อนนะครับ เดี๋ยวรอเพื่อนแป๊บหนึ่งนะครับ วันนี้นะครับก็จะมาวิเคราะห์นะครับตัวข้อสอบนะครับไอ้ตัวแบบทดสอบนะครับที่สำนักงานกพลงไว้ให้นะครับตัวล่าสุดนะ แล้วก็จะเอาข้อสอบมาเฉลยให้ดูนะครับ ว่าบางคนเนี่ยทำไว้แล้วนะครับทำไว้แล้วแล้วก็ ไม่รู้ว่าเฮ้ย ตอบแบบเนี้ยทำไมถึงถูกทำไมถึงผิดนะครับก็เดี๋ยวจะมา อธิบายให้ฟังนะครับนะแล้วก็เริ่มตาม ข้อสอบที่ ที่ต้นฉบับเลยนะครับก็คือเขาเริ่มที่ภาษาไทยนะครับปีนี้ก็เดี๋ยวไล่เฉลยให้ตั้งแต่ภาษาไทยเลยแล้วกันนะครับ โอเคใครเข้ามาก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ น้องกุ้งสวัสดีครับน้องหนึ่งน้องอดิศักดิ์สวัสดีครับ โอเคใครเข้ามาก็นะครับสวัสดีกันก่อนนะครับ ข้อสอบตัวแบบทดสอบตัวนี้ครับค่อนข้างนะครับ คือถ้าดูจากก่อนหน้านี้ครับถ้าตัวนี้ลักษณะข้อสอบเป็นยังไงครับข้อสอบจริงๆก็จะเป็นตามนั้นเลยนะครับนะซึ่งเดี๋ยวมาดูว่าไอหัวข้อที่มันตัดเนี่ยบางคนบอกว่าเฮ้ยตกลงมันตัดจริงหรือเปล่านะครับเดี๋ยวมาลองดูแล้วกันนะครับว่ามันจะตัดจริงหรือเปล่านะ โอเค นะก็เข้ามาพอสมควรนะครับ นั้นก็เริ่มกันเลยนะครับ นะหลายคน ก็เข้าไปทำดูแล้วนะครับนะแต่ว่า ไม่รู้ว่าเฮ้ยไอ้ที่ทำเนี่ยถูกเพราะอะไรผิดเพราะอะไรนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวมามาเฉลยให้ดูนะครับนะแสดงวิธีการทำให้ดู มาดูตรงนี้ก่อนครับ ในตัวแบบทดสอบนะครับทั้งของปตรีกับอ่าปตรีปโทแล้วก็ปวชปวสเลยนะครับที่เขาลงให้ฉบับล่าสุดนะครับ มันมีสามส่วนด้วยกันนะครับสามส่วนด้วยกันตรงเนี้ย เราต้องรู้นะครับเพราะอะไรครับเพราะเราจะได้ไปอ่านถูกว่าเฮ้ยมันออกเรื่องอะไรบ้างนะครับคราวนี้มาดูที่ส่วนแรกก่อนที่ส่วนแรกนี่แหละตรงที่ปัญหาสุดก็คือส่วนนี้เลยครับไอ้ส่วนที่หนึ่ง นะ นะที่เถียงกันเหลือเกินว่าตกลงมันจะตัดกันตัดหรือไม่ตัดกันแน่นะครับ คราวนี้มาดูก่อนว่าไอ้ในแบบทดสอบเนี่ยตัวล่าสุดเนี่ยครับมันมีหัวข้ออะไรบ้างนะครับซึ่งส่วนที่หนึ่งแน่นอนมันประกอบด้วยภาษาไทยกับวิชาความรู้ทั่วไปหรือไอ้ที่เราพูดติดปากว่าคณิตนั่นแหละนะครับ ไอ้ภาษาไทยเนี่ยจากเดิมเนี่ยมีสามหัวข้อถูกไหม แต่ฉบับล่าสุดเนี่ย มันมีแค่สองนะครับคือมันตัดเรื่องอ่าการใช้ภาษารัดกุมกับไม่รัดกุมออกไปนะครับ ก็เหลือแค่เรียงบทความกับพิจารณาบทความนะครับ นะ ซึ่งในข้อในตัวแบบทดสอบเนี่ยมันจะให้มาเรียงบทความห้าข้อกับพิจารณาบทความแค่สิบข้อนะครับนะก็เป็นสิบห้าข้อโอเคใครเข้ามาก็สวัสดีนะครับ นะทักทายกันก่อนนะ ส่วนไอ้ตัวคณิตเนี่ยนะครับพี่พี่ขอใช้เรียกคณิตเลยแล้วกันนะครับจะได้ติดปากอ่ามันก็ตัดออกไปสองสองหัวข้อก็คือสดมกับอ่าน้องหวานสวัสดีครับนะตัดสดมออกไปกับตัดเรื่องตรรกะออกไปนะครับตรรกะก็คือเรื่องสอดคล้องกับไม่สอดคล้องออกไปก็เหลือหกเรื่องนะครับซึ่งหกเรื่องนี้ครับก็ อย่างละห้าข้อ นะ เสียงเบานะครับอ่ะเดี๋ยว พี่เสียงดังขึ้นนิดนึงนะครับ นะเพราะฉะนั้น รวมทั้งหมดตรงนี้เป็นสี่สิบห้าข้อนะครับสี่สิบห้าข้อ เออซึ่งถามว่าถ้าข้อสอบจริงๆเนี่ยมันจะออกตามนี้หรือเปล่านะครับโดยปกตินะครับถ้าตัวอย่างเป็นยังไงข้อสอบจะเป็นอย่างนั้นนะครับก็มีโอกาสสูงนะครับที่หัวข้อจะเป็นอย่างนี้ คือมีโอกาสสูงนะครับที่หัวข้อจะมีแค่ ส่วนที่หนึ่งนะจะมีแค่แปดหัวข้อนี้นะครับ นะแต่ว่าไอ้เรื่องที่ตัดไปเนี่ยเราดูไปด้วยนะครับต้องดูไปด้วยเพราะว่าอะไรครับถ้ามันเคยออกนะครับ ไม่แน่ <laughs> รอบนี้มันก็อาจจะออกอีกนะครับถ้าไม่ออกก็ดีไปแต่ถ้าเกิดมันออกขึ้นมาแล้วเราไม่ได้เตรียมตัวไอเนี้ยจะซวยนะครับคะแนนจะหายไป นะครับสามหัวข้อเลยนะเพราะฉะนั้นก็เตรียมตัวไปนะครับถ้าไม่ออกก็ไม่เป็นไรนะ คราวนี้ ไอ้สี่สิบห้าข้อตรงนี้เราต้องผ่าน หกสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นเราจะทำกี่ข้ออ่ะ มาดูนี่อันนี้คิดให้ให้ดูเล่นๆนะครับขอคิดข้างล่างแล้วกัน นะ คือทุกส่วนเนี่ยนะครับส่วนเนี้ยเขาจะตีเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือหนึ่งร้อยคะแนนโดยปกตินะครับก็จะตีหนึ่งร้อยคะแนนแล้วก็ส่วนที่สองก็ห้าสิบส่วนที่สามก็น่าจะเป็นห้าสิบคะแนนเพราะเฮ้ย สมมุติถ้าหนึ่งร้อยคะแนนเนี่ยหรือ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย เราต้องการ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เพื่อผ่าน เดี๋ยวดูนะครับ <laughs> ลองคิดดูนะครับว่าเราต้องทำกี่ข้อถ้ามันเป็นสี่สิบห้าข้อจริงๆนะครับ คราวนี้ข้อสอบมีสี่สิบห้าข้อครับส่วนที่หนึ่งนะครับถ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เราต้องการหกสิบถูกไหมแต่ถ้าสี่สิบห้าเราต้องการกี่ข้อล่ะก็เทียบบัญญัติยางนะครับการเทียบบัญญัติยางก็ เอาสี่สิบห้าขึ้นไปคูณหกสิบครับ นะครับแล้วก็เอาหนึ่งร้อยมาหาร นะตัวนี้พี่คิดแบบรวดเร็วครับได้ ยี่สิบเจ็ดครับ หมายความว่าน้องต้องทำยี่สิบเจ็ดข้อถึงจะผ่านนะจากสี่สิบห้าข้อนะครับอันนี้คือของระดับป.ตรีนะครับแล้วก็ของระดับปวชปสนะครับแต่ว่าถ้าปวชปสข้อสอบจะคนละชุดนะครับคือจะง่ายกว่าป.ตรีป.โทนะครับ แต่ถ้าเป็นของป.โทเนี่ยนะครับอันนี้คือป.ตรีนะ นะครับ แต่ถ้าปโทเนี่ย มันต้องผ่านเท่าไหร่ครับหกสิบห้าเออถ้าหกสิบห้า ต้องทำกี่ข้อมาดูนะครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เราต้องผ่าน หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมนะครับมันมีสี่สิบห้าข้อเราจะ ต้องทำกี่ข้อครับก็เอาสี่สิบห้า ไปคูณหกสิบ ส่วนด้วยหนึ่งร้อยครับเอ้ยโทษหกสิบห้า นี่อันนี้ปีประมาณนะครับ ประมาณมันได้ยี่สิบเก้ากว่าๆเพราะฉะนั้นแน่นอนนะครับถ้ายี่สิบเก้ากว่าๆเราต้องทำกี่ข้อครับก็คือสามสิบ นะเพราะฉะนั้นปโทเนี่ยต้องทำสามสิบข้อ นะครับสามสิบข้อปตรีทำยี่สิบเจ็ดข้อนะปวชปวสก็ต้องทำยี่สิบเจ็ดข้อในส่วนที่หนึ่งนะครับถือว่าผ่าน นะ ต่อไปครับส่วนที่สองส่วนที่สองเนี่ยไม่เปลี่ยนเลยนะครับข้อสอบก็บางทีในในตัวที่เขาลงก็บางทีก็ใช้ตัวเดิมเลยนะครับไม่มีอะไรเปลี่ยนนะ ก็คือ conver เนี่ยห้าข้อ vocab ห้าข้อนะครับ structure ห้าข้อแล้วก็ reading สิบข้อรวมตรงนี้ก็เป็นยี่สิบห้าข้อครับ นะครับ นะทุกระดับต้องผ่านเท่าไหร่ครับผ่าน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผ่าน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือสิบสามข้อครับตรงนี้เหมือนเดิมนะตรงนี้ไม่มีอะไรเปลี่ยน นะ ในส่วนภาษาอังกฤษไม่มีอะไรเปลี่ยนนะครับต้องทำสิบสามข้อนะครับ เหมือนเดิมถึงจะผ่านนะ แล้วก็ปีนี้ส่วนที่เพิ่มมาคือส่วนที่สามวิชาของ ความรู้นะครับและการเป็นข้าราชการที่ดีนะครับซึ่งตัวนี้นะครับในแบบทดสอบให้มาแค่สามข้อเอง <laughs> เราก็บอกไม่ได้ว่าแต่ละหัวข้อเนี่ยมันจะออกกี่ข้อแต่ที่รู้ๆคือมันจะออกหกหัวข้อนี้แน่นอนกพแจ้งมาแล้วนะครับ นะ ออกหกหัวข้อนี้แน่นอนนะครับกพแจ้งมาแล้วแต่ตอนนี้เรายังไม่รู้ว่าเฮ้ยแต่ละหัวข้อจะออก อาจะออกกี่ข้อนะครับนะหรือรวมกันจะออกกี่ข้อแต่ นะครับ ให้เดานะครับให้วิเคราะห์ไม่ยี่สิบก็ยี่สิบห้าข้อครับแน่นอนนะครับ ตรงนี้นะครับ ไม่ยี่สิบก็ยี่สิบห้าข้อนะอันนี้เราคิดจากตัวเวลานะครับคิดจากอ่าเอาที่เขาจะเอาไปเวทคะแนนนะครับถ้าไม่ยี่สิบก็ยี่สิบห้าข้อนะครับนะ แต่โดยส่วนตัวพี่ว่าเขาน่าจะออกสักยี่สิบห้าข้อนะครับ นะจากหกหัวข้อนี้แหละ และตรงนี้ต้องผ่านเท่าไหร่ครับผ่าน หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่า นะเหมือนกับส่วนที่หนึ่งครับผ่าน หกสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะ ถ้า ยี่สิบ ข้อเราต้องทำกี่ข้อถึงจะผ่านครับ นะ เดี๋ยวพี่เขียนตรงนี้เลยนะครับ อันนี้จะ ได้เตรียมตัวถูกว่าเฮ้ย เราต้องทำกี่ข้อถึงจะผ่านถ้ามันออกยี่สิบข้อน้องต้องทำสิบสองข้อครับ ถึงจะผ่าน นะ แต่ถ้าออกยี่สิบห้าข้อน้องต้องทำกี่ข้อครับก็ต้องทำสิบห้าข้อครับถึงจะผ่าน นะ โอเคใครเพิ่งมาทีหลังก็นะครับสวัสดีนะครับ อันนี้มีมีมีส่งดาวได้ด้วยนะครับถ้าใครอยากสนับสนุนนะครับนะเผื่อจะมีแรงไลฟ์บ่อยๆก็นะครับส่งดาวได้นะครับโอเค นะอันนี้คือวิเคราะห์จากตัวแบบทดสอบของสำนักงานกพซึ่งพี่บอกแล้วว่าค่อนข้างถ้าแบบทดสอบเป็นแบบไหนข้อสอบจริงๆก็มันมักจะเป็นแบบนั้นเลยนะครับ ก็มีโอกาสสูงที่ข้อสอบจะเป็นแบบนี้เลยครับ นะ แต่หัวข้อที่มันตัดออกไปก็น้องอย่าเพิ่งทิ้งนะก็เตรียมตัวไปด้วยนะครับ โอเคนะตรงนี้ ได้นะทีนี้ อย่าลืมนะครับในเมื่อเขาให้แบบทดสอบมาแล้วต้องทำอะไรครับเออก็ต้องไปฝึกทำดีนะครับนะไปฝึกทำลิงก์ก็เดี๋ยวแปะไว้ในโพสต์นี้แล้วกันแต่ว่าหลายคนก็เข้าไปดูแล้วนะครับซึ่งนะครับ ปกติเขาจะเอาคณิตขึ้นก่อนแต่ว่าแบบทดสอบอันนี้เขาเอาภาษาไทยขึ้นก่อน ตึบ